ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอลูมินอลูมิเนียมหม้อน้ำนะครับไส้ทองแดงนะครับ เราจะมาดูวิธีการเอาเหล็กออกนะครับ ปกติมันก็จะมี ขอบที่เป็นเหล็กนะครับในการยึดแผงต่างๆนะครับสำหรับอลูมิเนียมหม้อน้ำไส้ทองแดงอลูมิเนียมหม้อน้ำไส้ทองแดงก็หมายถึงว่าตัวฟินก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวระบายความร้อนมันนะครับส่วนท่อก็จะเป็นทองแดงนะครับอตอนนี้ลูกน้องกำลังตีเหล็กก็ต้องใช้มีดแล้วก็ค้อนนะครับในการตี ทองแดงออกเลยนะครับ ตีตัดตัดท่อทองแดงออกเลยนะครับในส่วน ที่เป็น ติดกับเหล็กนะครับนี่ครับแล้วก็ตัดออกมาฝั่งหนึ่งได้แล้วครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับก็ ตี ตัดลงไปเลยนะครับ วิธีการถอดเอาเอาเหล็กนะครับที่ที่เป็นตัวยึดแผงทองแดงออกนะครับ ตัวนี้ราคาส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยร้อยถึงร้อยสิบบาทนะครับแล้วแต่ จำนวนชั้นนะครับถ้าจำนวนชั้นเยอะราคาก็จะต่ำลงมานะครับส่วนใหญ่จำนวนชั้นเยอะๆนี่จะเป็นงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับงานเครื่องปรับอากาศใหญ่ๆนะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวแผงแอร์ตามบ้านนะครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวแผงแอร์ที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับราคาก็ จะดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวบาง รู้สึกว่าความหนาหรือจำนวนชั้นจะมีผลต่อราคานะครับ จะจะสังเกตว่านะครับท่อทองแดงก็จะเป็นท่อก็จะเป็นทองแดงครับส่วนตัวระบายความร้อนนะครับก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ก็ใช้มีดนะครับอุปกรณ์ก็มีมีดแล้วก็ค้อนนะครับครับ ลูกน้องก็ได้ตัดหมดแล้วแล้วก็เป็นการ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ เตรียมอลูมิเนียมหม้อน้ำไส้ทองแดงนะครับ ขายนะครับครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม